ภูเขาเหอฮวนซันที่หูหลิงกลายเป็นโลกสีเงินขาวโพลน มีหิมะตกสะสมหนา 3 เซนติเมตร หิมะแรกของภูเขาเหอฮวนซันตกลงมาเมื่อเช้าตรู่วันนี้ ภายใต้อุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศา เนื่องจากทางหลวงหมายเลข 8 หลักกิโลเมตรที่ 123 ถึง 131 มีน้ำแข็งเกาะระหว่างทาง จึงได้จำกัดการเข้าออก รถที่จะเดินทางเข้าไปต้องติดตั้งโซ่หิมะ และห้ามไม่ให้รถจักรยานยนต์เข้า หิมะโปรยปรายบนภูเขาไท่ผิงซานที่อีหลาน หิมะเริ่มตกลงมาเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นหิมะแรกในรอบ 3 ปีของภูเขาไท่ผิงซานที่ทุกคนรอคอย
我们会启动那个车辆的1000台的总量管制，到达上限之后，我们就会做一个管制。有车辆出去园区之后，才会再有放行车辆入园。
ทางอุทยานระบุว่ารถที่ติดตั้งโซ่สำหรับลุยหิมะถึงจะขึ้นไปบนภูเขาไท่ผิงซานได้ หากไม่ได้ติดตั้งโซ่หิมะ ให้ขับรถไปชมหิมะบนถนนสายหยีจวนยีเชียนกิโลเมตรที่ 15 ที่หมู่บ้านชนเผ่าพื้นเมืองในชุมชนอี้ฟงตำบลเจียนสือ เมืองชิงจู หิมะเริ่มตกลงมาเมื่อตี 3ของเช้าตรู่วันนี้ รถถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ นอกจากนี้ภูเขาลาลาซานในนครเทาหยวน มีหิมะตกเมื่อช่วงเช้าตรู่เช่นกัน ขณะเดียวกัน เจิ้นหมิงเตียนผู้อำนวยการกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวัน ได้แชร์ข้อมูลบนเฟซบุ๊กระบุว่า คืนวันนี้มีคนพบหิมะโปรยปลายที่สกายวอล์กของเฉียวอูหลาย แต่ภายหลังแก้ไขข้อมูลว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่หิมะ กระแสลมหนาวรอบนี้ทำให้ภูเขาหยางหมิงซานกรุงไทเปมีหิมะตกเช่นกัน ประชาชนต่างมีความสุขในการเล่นปาหิมะ บางคนปั้นมนุษย์หิมะ บางคนถึงกับเล่นสเก็ตน้ำแข็งบนถนน มีนักท่องเที่ยวไม่น้อยที่ขึ้นเขาเพื่อมารอชมหิมะตั้งแต่เมื่อคืน ที่จอดรถที่เต็มไปด้วยรถของนักท่องเที่ยวก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ เช้าตรู่วันนี้อุณหภูมิบนภูเขาต้าถวนลดต่ำกว่า 0 องศา เกิดหิมะสะสมบนพื้น 5 เซนติเมตร เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมการจราจร เนื่องจากบนถนนมีน้ำแข็งจับตัว จึงห้ามไม่ให้รถที่ไม่ได้ติดตั้งโซ่หิมะเข้าพื้นที่ กรมอุตุไต้หวันชี้ว่า สถานีตรวจวัดสภาพอากาศ 10 แห่งบนพื้นที่ราบ ตรวจพบอุณหภูมิต่ำสุดทำลายสถิติ
整周来讲，从今天开始到下周三的清晨，其实除了礼拜天稍稍回温之外的话，整齐的温度都是偏低的，所以提醒大家要注意做好保暖的工作。
วันนี้เกาะรอบนอกวัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่เกาะมาจูเหลือเพียง 4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในไต้หวันพบที่เขตอูกูลดเหลือเพียง 4.7 องศา ที่ฟู่กุ้ยเจ๋านิวไทเปวัดได้ 5 องศา ที่เขตหยางเหมยเมืองชิงจูมีอุณหภูมิไม่ถึง 6 องศาเซลเซียส กรมอุตุไต้หวันประกาศสภาพอากาศต่อเนื่อง อากาศจะหนาวต่อเนื่องถึงวันเสาร์ วันอาทิตย์อากาศอบอุ่นขึ้น แต่วันจันทร์หน้าจะมีกระแสลมหนาวพัดเข้ามาอีกรอบ จะมีอากาศหนาวจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธ เมื่อวานนี้เกิดเหตุเครื่องบินตกที่เขตซันตี้เหมินเมืองผิงตง ซากเครื่องบินกระจัดกระจายไปทั่วภูเขา หลังจากหน่วยกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุสูญหายเมื่อช่วงบ่าย ได้ส่งรถกู้ภัย 10 คัน เจ้าหน้าที่ 40 คนขึ้นเขาออกค้นหา พบซากเครื่องบินและมีผู้เสียชีวิต 2 รายเมื่อเวลา 22 นาฬิกา ผู้เสียชีวิต 2 ราย คนขับแซ่หลินวัย 50 ปี อีกคนแซ่เฉินวัย 24 ปี ศพถูกนำออกจากสถานที่เกิดเหตุช่วงกลางดึก และชันสูตรศพในวันต่อมา เมื่อครอบครัวทราบข่าวต่างเศร้าสลดไม่อาจทำใจยอมรับได้ หลังการตรวจสอบพบว่าอุบัติเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้ ออกบินจากหมู่บ้านเกาซู่ ขาดการติดต่อเมื่อบินมาถึงบริเวณสะพานแขวน เขตซันตี้เหมิน ตัวแทนประชาชนคาดการณ์ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้อาจเกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้าย อย่างไรก็ตามได้ส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการตรวจสอบความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
今天是1月6 日，
โรคโควิด -19 ในจีนกลับมาระบาดหนักอีกครั้งชาวเน็ตแพร่ภาพสถานการณ์ล่าสุดของเมืองสือเจียจวงในมณฑลเหอเป่ย
看一下河北石家庄的疫情。
ร้านสะดวกซื้อเต็มไปด้วยประชาชนกำลังแย่งซื้อของกักตุน ขณะนี้เมืองสือเจียจวงได้สั่งปิดทางด่วนเข้าเมือง
从今天开始，石家庄的高速路口解封了，
ควบคุมการเข้าออกถนนร้างไม่เหลือผู้คน
外来的车辆都不。
มณฑลเหอเป่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในท้องถิ่นตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม ต่อเนื่องเป็นเวลา 3 วันแล้ว คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนประกาศเมื่อวันที่ 6 มกราคม จีนพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วประเทศ 63 ราย 51 รายมาจากเมืองสือเจียจวง ทั้งนี้มณฑลเหอเป่ยได้ประกาศให้เมืองสือเจียจวงเป็นเขตพื้นที่ความเสี่ยงสูง เริ่มตรวจคัดกรองประชาชนตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม คาดใช้เวลาตรวจคัดกรองโรค 3 วัน ตามรายงานจากสถานีโทรทัศน์ CCTV ของจีนชี้ว่า
这里就是做核酸。
หลังตรวจสอบการระบาดของโรคโควิด -19 ในเมืองสือเจียจวงครั้งนี้
这个地方呢，
พบว่าผู้ป่วย 10 ราย
这个也说了，那么在这个环节呢，我们所有的工作人员在这个环节，我们这个采集样本拿过来。
มีประวัติเข้าร่วมงานเลี้ยงแต่งงาน คาดว่าเชื้อแพร่ระบาดมาจากงานเลี้ยง